เป็นพี่ที่ให้ ชมพู่น้ำตาไหล เปิดใจถึงสามี น็อตยกสุดยอดเมียไร้ที่ติ ขอบคุณสำหรับชีวิตนี้ นานๆจะควงคู่มาเปิดใจชีวิตครอบครัวของชมพู่อารยาเอฮาเกตครับ พร้อมหนุ่มน็อตวิศรุตสามี อาจตกเถียงเรื่องเลี้ยงลูกว่า ใครกันแน่ที่สปอยลูก ลูกคนต่อไปนั้นถ้าเป็นผู้ชาย พ่อน็อตก็ไม่ซีเรียส ถ้าเลี้ยงลูกชายเพิ่มก็ดี แต่ถ้าเป็นผู้หญิง พ่อก็เตรียมที่จะไว้หนวดรอแล้ว สามีเปิดใจว่าชื่นชมภรรยาไร้ที่ติ เขาเป็นคนที่เลี้ยงลูกเองจริงๆ ต่อให้มีคนมาช่วยก็ช่วยจุกจิก เขาจะรู้ทุกอย่างทุกมุม ตรงนี้ต้องชมเชยจริงๆว่าไร้ที่ติ เรื่องตบรางวัลให้ภรรยานั้นก็มีบ้างพอหอมปากหอมคอ ชมพู่นั้นถึงกับบอกสามีเลยว่า พี่พูดแล้วเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาจะเพิ่มขึ้นทุกปีนะจ๊ะ สามีนั้นยิ้มบอกโอเค ชมพู่นั้นยังได้เผยถึงความหวานคู่สามีภรรยาว่าไม่หวานเลย กระดาษทรายทั้งคู่ คือถูกันแค่แค่แค่ ก่อนให้ทั้งคู่พูดถึงกันและกัน น็อตนั้นยืนยันคำเดิม ชมพู่ทำหน้าที่เป็นแม่ที่ได้ดีสมบูรณ์แบบมาก เป็นทั้งแม่และภรรยาที่ไม่มีอะไรที่ต้องติเลย ขณะที่สาวชมพู่เองพูดถึงสามี ยังไม่ทันพูดอะไรน้ำตาก็ไหลแล้ว เจ้าตัวบอกแค่คิดว่าจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้แล้วไง มันจุก ขอบคุณสำหรับชีวิตนี้ที่เป็นอยู่คือ มีทุกๆอย่างที่เป็นเรา ทุกอย่างที่อยู่ในตัวเขา แล้วส่งมาถึงเรา ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ รวมถึง support system ทุกอย่าง รู้ว่าเหนื่อยกับงาน กับทุกๆอย่าง คือไม่มีอะไรจะบ่นกับชีวิตนี้ เป็นพี่ที่ให้ ก่อนน็อตนะครับสวมกอดภรรยาและหอมแก้มภรรยาอย่างสุดซึ้ง ต้องบอกว่าเป็นคู่รักคู่หวาน คู่สามีภรรยาพร้อมกับคู่ชีวิต น่ารักเอามากๆครับสำหรับครอบครัวนี้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ